ดีเจตี้สะเดาดาวรีมิก
เอาละครับ ตอนนี้ผมมีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเสื้อของผมนะครับเป็นเสื้อวันสงกรานต์ที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มาซื้อเสื้อกูด้วย โอเคครับ ไปละ ไปดูคลิปกันเลย เอาละครับผมสวัสดีสมาพันธ์ villain และฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ อยู่ใน map Boku no Roblox ซึ่งวันนี้เรามีโค้ดใหม่มาแจกอีกแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์ไอ้ map นี้ด้วยนะครับ มันจะได้มีโค้ดใหม่มาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมนี่คือโค้ดใหม่นะครับ ได้ตังค์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมกดแลกเลย นี่ครับผมได้50,000ว้าวนะครับโอเคตังค์ผมมี100,000แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสุ่มอัตลักษณ์ใหม่นะครับ อัตลักษณ์นี้ก็โหดอะ <laughs> เฮ้ยเราจะสุ่มแบบครั้งเดียว100,000เลยดีกว่าไหมทุกคน <laughs> เฮ้ยจัดไป100,000นะครับ สุ่มรอบละแสนสุ่ม5,000มันไม่คุ้ม ไม่ใช่ไม่คุ้มหรอกมันก็คุ้มอะแหละ รู้สึกจะมีอัตลักษณ์ใหม่ด้วย เดี๋ยวเราพูดเรื่องอัตลักษณ์ใหม่ก่อนนะครับ อัตลักษณ์ใหม่จะเป็นอัตลักษณ์กบนะครับ มันชื่ออัตลักษณ์ Fox เนาะ เป็นระดับ rare นะครับ โอเค มีแค่นี้แหละ <laughs> มันจะเป็นไอตัวการ์ตูนไอตัวผู้หญิงครับ เพื่อนมิโดริยะครับ ตัวสีเขียวๆนะ โอเค ที่มันยืดลิ้นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่มเลย มา อัตลักษณ์ใหม่ต้องมาแล้วเหรอ อัตลักษณ์อะไร โคลน โคลนนี่ อัตลักษณ์โคลนนี่ทุกคน โคลนตังกูเหลือ0ว้าว อัตลักษณ์นี้รู้สึกว่าจะฟาร์มดีอยู่นะครับ อัตลักษณ์โคลนเนี่ย มันเป็นอัตลักษณ์ของอาจารย์นะครับ ไออาจารย์ตัวอะไรวะ หน้าแอ๊กแอ๊กหน่อยครับ <laughs> ที่มันแบบแอ๊กแอ๊กหน่อยนะ แป๊บนึง ผมขอดู skill ก่อนนะครับทุกคน นี่ skill อย่างเท่เลยนี่ skill อย่างเยอะไม่ใช่อย่างเท่หรอก skill Q ทำการ clone target clone แป๊บหนึ่ง กด Q ดิ กูกด Q ไม่ได้อะทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวผมไปศึกษา skill ก่อนนะครับว่าแม่งทำยังไง <laughs> ยังไม่รู้เลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมไปฟาร์มมาจนเวล115แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผม up strength ไปที่244แล้วนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ผมใช้ได้ทุก skill แล้วมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวทุก skill กันเลยนะครับ รีวิวกับตัวอะไรดี รีวิวกับตัวนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห มีคนตีโทมูระด้วยนะครับ ตอนนี้เราตีโทมูระได้นะครับ แต่ว่ามันไม่แรง <laughs> ยังแรงไม่พอนะครับ โอเคนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราสนใจที่ skill Z ก่อนนะครับ นะ เราโฟกัสที่ skill Z ก่อนนะครับ skill Z คือการปล่อยตัวโคลนเราเว้ยทุกคน นี่ มันเป็นของอาจารย์ไอ้นั่นอ่ะในการ์ตูนอ่ะ มันจะเป็นตัวสีดำๆหน่อยนะครับมันเท่อยู่เหมือนกันอาจารย์นั่นอ่ะโอเคแล้วเราก็ปล่อยได้สูงสุด4ตัวนะครับทุกคนเยี่ยมปล่อยไป4ตัวปล่อยได้เยอะอยู่นะครับอ้าวปล่อยมาหมดแล้วเหรอ อ๋อลืมไปว่า ผมปล่อยร่างโคลนไว้ตรงนั้น1ตัวนะครับแม่งเลยมาแค่3ตัว อ๋อต่อมาเราโฟกัสที่ skill Q ได้นะครับเพราะ skill Q คือการ target monster นะครับ โดยการมันจะให้ monster ไปโจมตีนะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันจะมายุ่งอะไรวะ นายมายุ่งอะไรอะเพื่อน คือ skill Q มันสามารถให้ตัวโคลนเราไปโจมตี monster ได้นะครับ อย่างนี้ นะ ซึ่งตัวโคลนเราจะ damage ตามที่เราอัพ status นะครับ เนี่ย damage 244นะครับมันก็จะตี244นะครับเนี่ยเห็นป่ะ244โอเคครับผม skill ต่อไปคือ skill X นะครับใช้50 strength นะครับโอเคครับผม skill X คือการย้ายร่างโคลนนะครับ คือเราจะย้ายร่างไปแทนร่างโคลนไอ้นี่มันจะมาทำหอกหรือว่าเดี๋ยว <laughs> มึงอยู่ของมึงดีๆได้ไหมนี่นะครับเดี๋ยวผมกด X นะ นี่มันจะย้ายมาร่างโคลนเฮ้ย damage มันก็เยอะนี่หว่า เฮ้ยแต่ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะ ว่าร่างโคลนเราไม่โง่มากนะ <laughs> นะสมมุติว่าเราวางร่างโคลนไว้ตรงนี้นะนี่วางไว้ตรงนี้นะ โอเคแล้วเราก็ไปตี monster นะครับ ไม่ใช่ดิกด Q ที่ monster นะ นี่กด Q โอเคแล้วเราก็ลองไปดู นี่ครับมันจะโง่มันจะไม่ตามมานะครับ <laughs> ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากนะครับ กดรีตัวละครกด X ก็ได้นะครับ โอเคครับผม skill ต่อไปคือ skill C นะครับใช้100 strength นะครับ คือมันจะพ่นควันออกจากปากเว้ยนะครับแล้วก็ปล่อยร่างโคลนไปทำร้ายมันนะครับ <laughs> ปล่อยร่างโคลนไปทำร้ายอ่ะแต่ร่างโคลนนั้นไม่อยู่ถาวรนะครับ คือเราไม่ต้องกด Z นะครับ skill นี้กด C ได้เลย นะ นี่โอเคมันจะปล่อยร่างโคลนไปนะครับแล้วสักพักร่างโคลนก็จะหายไปเองใช่ไหม เนี่ยหายไปแล้ว นะครับ โอเค skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมีแค่นี้แหละ โอเคครับผม skill V นะครับ skill สุดท้ายใช้200 strength นะครับ มันจะเป็นใจแอนนะครับในการ์ตูนมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้จะเจอป่ะนะ อาจจะขึ้นภาพให้นะครับถ้าไม่เจอก็ไม่ขึ้นนะครับผม skill V จะเป็นร่างโคลนยักษ์นะครับ เท่มากเลยดูดิ เยี่ยมโอ้โหอย่างเท่เลยทุกคน นะครับ damage เยอะอยู่นะ900โอ้ ถ้า monster มันเกิดทัน damage มัน เสียเรื่อยๆเลยเนาะโอเคนะผมร่างโคลนเราจะไม่สามารถตีที่นี่ได้นะเนี่ยผมกด Q อยู่นะคือมันฟาร์มที่นี่ไม่ได้นะครับ คือเราต้องกดตีธรรมดาเนาะ ให้ร่างโคลนตีไม่ได้โคตรเศร้าเลยทุกคน <laughs> เนี่ยคือมันตีได้เฉพาะแค่ monster เว้ยนะครับโอเค ไปพอแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวผมไปรีวิวอัตลักษณ์ ID หลักแล้วกันนะครับไม่รู้จะสุ่มได้อะไรนะ โอเคเรามาทำการสุ่มอัตลักษณ์กันเลยดีกว่านะครับ มาสุ่ม100,000นะครับ ที่จริงผมสุ่มไปเยอะมากเลยนะตอนแรกควรจะมี200,000แล้วนะครับ มาสุ่มเลย อะไรอะไร ปึ๊บ warp gate ทุกคน โอเคครับผมอัตลักษณ์นี้เป็นของอัตลักษณ์วิลเลนนะครับ มาแป๊บหนึ่ง skill มี4 skill นะครับ Agility 50 Strength โอเคผมใช้ได้หมดเลยนะครับตอนนี้โอเคผม skill Q คือการปล่อยแบบ black hole เหรอวะมันคืออะไรอ่ะเป็น warp gate นะครับแล้วก็ไปทำลายนะครับ damage ผมประมาณ413นะครับถือว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะโอเคก็ skill Q ก็มีประมาณแค่นั้นเนาะอ๋อเป็น warp punch ด้วยทุกคน นึกว่าเตะทำไมมันดูเตะวะเอากูกด skill Z โทษที เนี่ยมันใช้เท้าอ่ะ <laughs> แต่มันบอกว่า warp punch what the fuck อันนี้ create gate นะครับสามารถอะไรนะ open from with teleport player มันบอกว่า teleport player ได้นะครับสร้าง warp gate มา teleport กด Z ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง โอเคกด Z ปึ๊บ อ้าว teleport กูเหรอ ปึ๊บ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วทุกคนครับ คือสมมุติผมวางไว้ตรงนั้นใช่ไหมโอเควางไว้ตรงนู้น ถึงปะวะ ไม่ถึง ตรงนี้ก็ได้โอเคแล้วผมเข้าไปใน warp gate นะครับ มันจะย้ายไปนะครับแล้วเรากลับมาที่เดิม นี่โอ้โห โอเค skill นี้ดี ดีเยี่ยมนะครับ skill X ใช้50 strength นะครับมันเป็น warp trap นะครับ ซึ่ง warp trap กูยังไม่รู้เลยมัน skill เป็นยังไงกด X อ๋อคือมันจะเป็นวางแบบเป็นสี่เหลี่ยมไว้ทุกคน แล้ว monster ก็จะโดน damage เรา ซึ่ง damage เรารู้สึกจะคูณ2จาก damage ของตัวเราเองใช่ไหม โอเคถือว่าโหดอยู่นะครับ ถ้าแบบรวม monster มาทีเดียวก็ นะ skill C นะครับ skill C ใช้ Agility 100นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีแล้ว Warp Mode คืออีหยังวะอ๋อคือมันรู้สึกจะไม่โดน damage ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราเป็น Warp Gate ใช่ไหม แป๊บนึงเดี๋ยวผมลองไปลองกับโทมูระแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปลองแป๊บนึงโทมูระอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ทางนี้แล้วกูจะเดินมาทำหอกเลยวะ <laughs> โอ้โหท้อเลยโอเคมาเราถึงโทมูระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกด skill ใส่โทมูระแป๊บนึงนะ คือมันจะปล่อยไออะไรอะผมเรียกไม่ถูก ไม่ใช่ กดผิด ปุ๊บ หนี หนี เนี่ย มันจะไหวแค่นั้น <chuckles> เนี่ย ขออภัยคำหยาบด้วย กด C นี่ มันจะไม่โดน damage แล้วสามารถทำ damage ได้ไหม อ้าว ทำไมโดน damage วะ อ้าว <laughs> เดี๋ยว มีอะไรผิดพลาดวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปลองกับออไม้ก่อน โนมูก็ได้ โอ้โห โนมูแม่งคนอย่างเยอะ <laughs> โนมูแม่งคนอย่างเยอะเลย โดนต่อยทีเดียวนี่ตายเลยนะ ปุ๊บปุ๊บ กด C โอเค นี่ damage มันจะแบบหายวับไปนิดนึง แล้วเราก็กด Z นะครับ แล้วก็ teleport อ้าว ชิบหาย หนี หนีดิจาน มันจะอยู่ให้มัน เออ เฮือแตก <laughs> นะครับ มันหลบ damage ได้ประมาณครั้งสองครั้ง แล้วเราก็ combo กับ skill Z ได้นะครับ ได้เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แล้วเราก็ warp ไปข้างหน้านะครับ เราเอาง่ายๆคือหนี monster นะ <laughs> ครับ ถ้าเราสู้ไม่ได้ โอเค โอเคนะครับ skill แม่งก็มีแค่นี้แหละ แม่งไม่มีอะไรมากแหละ โอเคนะครับ อันนี้คือโค้ด April Fool Day นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว ดูจากชื่อโค้ดนะครับ มัน April Fool อะ <laughs> โอเคนะครับ คือมันไม่ได้หลอกหรอก นี่ ได้1 cash เอามาทำหอกเลยปะทุ <laughs> แต่ก็ใส่ๆไปเถอะนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเงินนะ 1 บาท โอเค คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ บ๊ายบายครับผม